กับอะไรครับ พี่ครับ กินข้าวกับอะไร กินข้าวกับอะไร กินข้าวกับไก่ย่าง กินข้าวกับไก่ย่างครับ อันนี้ซุปเห็ด ซุปเห็ดของคุณย่า ซุปเห็ดกระด้างพี่น้อง เดี๋ยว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 มันจะตก โอ้ยมันสิตกเนาะเฮ้อ ซุปเห็ดกระด้างพี่น้อง20 บาท โอ้ยเนาะ แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้อง ซุปเห็ดกระด้าง กินข้าวก่อนจ้า เอาขึ้นมาขึ้นมากินข้าว ขึ้นมา กินข้าวเย็นเบิดก่อนหนึ่งได้สามมื้อแล้ว
เนี่ยของ
อืม
เรื่อง
เดี๋ยวจะโทรหา ปู่นิดก่อน วันนี้ปู่นิดขายของปะ มันมีอ้ายขายของปะ ไม่ได้กินข้าวกับซุปเห็ด
อืม
อืม
เออปลาแล้วเอาหน่อย อืมเอาแล้ว
อืม
อืมได้ดู
มื้ออื่นนี่ไปกินข้าวกับลาบง่วงนั่นนะอยู่อันพุ่นเด้อซอยกระทิงแดงพุ่นล่ะ ซอยดีๆโฮม ซื้อเนื้อไปเด้อสิไปลาบ
ไม่ให้หลังสาวดังกอกนะ
ให้พี่เมย์อันหนึ่ง
แต่
อืมโอเค
ไม่ให้หนังสาวแรงกอกนะ
ลูกเขามีอยู่แล้ว เขามีอยู่แล้ว เขามีของเขาแล้ว
มันไม่รู้เด็ก
ไม่ต้องไปแย่งเขา ซื้ออันถึกๆให้เล่นก่อน ให้หูว่ามีน้ำเพลิน หนูไม่ลองกินดู อร่อยอยู่นะ
อืม อืม
แซ่บอยู่
เอาละ
อาหารบ้านๆ
แกให้หน่อย
อ่ะเอาแม่พาเลยเลย
กินข้าวก่อนค่อยไปตีกัน ซุปเห็ดกระด้างให้บอกตัว ผักกับ
บ้า
บ่ได้เฮ็ดดอกซื้อกินเอา ถุงละ20 บาท หมดปากยัง
คุณปอนมากิน
พ่อใหญ่กินข้าวไปเนาะพ่อใหญ่อะมาเด้อกินข้าว อยู่พุ่นกินข้าวง่ายกับหยังเนาะ
เยี่ยมโป๊
บ่มีหยังดอก <laughs> มีหยังบ่คันเว้าหยังมีหยังบ่
เยี่ยมโป๊
มีหยังบ่ว่าซั่นมาหลานน้อยถาม
ไปข้างหน่อย
กินข้าวกับหยัง
ไปเชียไปเชีย
มาเถอะมาเถอะ
อยู่นี่ มีก็กินบ่มีก็กินเด้อจ้า มีก็กินบ่มีก็ซื้อจ้า มาเด้อ มื้อนี้ซุปเห็ดแซ่บๆ มื้ออื่นสิไปหาล่าเหยื่ออยู่ซอยอยู่อั่นหมู่บ้านดีๆโฮมดอก ไปล่าเหยื่อพรุ่งนี้ ก็นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า กินข้าวค่ำใหญ่เพิ่นสิท่วง ตอนนี้ละจ้าบ๊ายบาย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับพี่น้องไว้นะ ข้าตะเลน เนาะ กดบ่ไปหรอกโทรศัพท์แม่มันกด